6 วิธีรับมือคนไม่ชอบ วันนี้จะมาพูดถึง 6 วิธีในการรับมือกับคนที่ไม่ชอบนะครับ แล้วก็จะให้ผลดีถ้าเราใช้วิธีการเหล่านี้ ซึ่งในปัจจุบันหรือว่าโดยปกตินะครับ คนเราก็ต้องมีนะครับ ทั้งคนที่ชอบ คนที่ไม่ชอบ คนที่เราชอบ คนที่เราไม่ชอบ คนที่ชอบเรา คนที่ไม่ชอบเรา และโดยทั่วไปเนี่ย ถ้าเราเจอคนที่ไม่ชอบ เราไม่ชอบเขา เขาไม่ชอบเราแบบนี้ครับ ก็อยากจะเลี่ยง อยากจะไม่เจอ อยากจะไม่เห็นอะไรแบบนี้เลย แต่ว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ย บางครั้งเราก็ต้องเจออยู่ดีนะครับ ถึงคนที่ไม่ชอบเรา หรือเราไม่ชอบเขาแบบนี้ แล้วเราจะมีวิธีรับมือกับคนที่ไม่ชอบได้อย่างไรครับ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง 6 วิธี 6 เทคนิคในการรับมือกับคนที่ไม่ชอบ ข้อแรกเลยครับ เป็นข้อที่สำคัญข้อหนึ่งเลยก็คือการยอมรับก่อนว่าในโลกของความเป็นจริงนั้น ต้องมีคนทั้งที่ชอบเราแล้วก็ไม่ชอบเรา จะด้วยสาเหตุด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทีนะ ต้องมี หรือคนที่เราชอบแล้วก็ไม่ชอบ ก็มีโอกาสที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตของเราได้เช่นเดียวกันครับ การที่เรายอมรับถึงความเป็นจริง ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้เราเข้าใจนะ ว่ามันต้องมีทั้งที่ชอบและไม่ชอบเนี่ยแหละ มันต้องมีแน่ๆนะครับชอบเราไม่ชอบเรามีแน่ๆ แล้วคนที่เขาชอบเราหรือไม่ชอบเราก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจะได้เข้าใจว่าเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น จะได้ไม่ทุกข์ใจนะครับ ที่เราจะต้องไปเจอไปทำงานในสิ่งแวดล้อมในสังคม แล้วไปเจอคนที่เราไม่ชอบ หรือเขาไม่ชอบเราแบบนี้ เพราะฉะนั้นข้อแรกทำใจยอมรับก่อนว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดานะไม่จำเป็นที่จะต้องเคร่งเครียด ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดมากนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องเป็นทุกข์ มันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ อันนี้ ข้อต่อมาครับ แล้วก็เป็นเรื่องปกติเหลือเกินเลยที่ถ้าเราเจอคนที่ไม่ชอบ เราก็ไม่อยากเจอ เราไม่อยากเห็นนะครับ หรือคนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็ไม่อยากเจอ แต่อันเนี้ยเราพูดถึงการรับมือกับคนที่ไม่ชอบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลย หลายคนก็คงจะหลีกเลี่ยงที่อยากจะพูดคุยหรือเจอนะครับถ้ามันมีความจำเป็นเราก็ต้องเจอไม่ต้องหลบหน้า ไม่ต้องหลบตานะครับ เพราะว่าคนที่จะรับมือกับคนที่ไม่ชอบได้นะ ก็ต้องเจอกันซึ่งหน้าเลยดีกว่านะครับ ถ้ามีความเห็นที่มีโอกาสที่จะพูดคุยสื่อสารกันมากขึ้นเนี่ย ก็สามารถที่จะพูดคุยให้เข้าใจแบบ แบบคนปกตินะครับคงไม่ใช้อารมณ์ใช้การโวยวายใช้ อะไรที่ไม่เหมาะสมพูดง่ายๆคือถ้ามีโอกาสก็สื่อสารกันมากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นการดีพูดง่ายๆคือข้อ2เนี่ยถ้าเจอคนไม่ชอบก็ไม่จำเป็นต้องหลบหนีนะก็คุยกันนะครับถ้ามีโอกาส discuss ถึงประเด็นที่มีปัญหาก็มีโอกาสก็พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาแบบสุภาพก็จะเป็นสิ่งที่ดีไปไปมาๆคนที่ไม่ชอบก็อาจจะเป็นคนชอบเพราะว่าเราเข้าใจอะไรไปผิดนั่นเองแหละครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ถือว่าเป็นข้อที่สำคัญที่หลายคนเป็นนะเมื่อเจอคนที่ไม่ชอบก็จะหลีกเลี่ยงไม่พบไม่เจอไม่พูดไม่คุยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราอยู่ในสังคมที่มีโอกาสจะต้องพบเจอพูดคุยก็พบเจอพูดคุยปกติเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เหมาะสมในการรับมือกับคนที่ไม่ชอบนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับ ความคาดหวังนะ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญเพราะว่า ถ้า เราไปคาดหวังให้คนอื่นเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้นะในทางปฏิบัติเพราะว่า คนอื่นก็คือปัจจัยภายนอกคุณจะไปบอกให้เขาเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คุณจะไปเจ้ากี้เจ้าการทำให้เขาในทำในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดอย่างนั้นแล้วคุณก็ต้องเป็นทุกข์อย่างแน่นอนไม่ว่าคุณจะคิดจะพูดจะทำเพื่อให้เขาเป็นในสิ่งที่คุณต้องการนะมันก็ทำให้คุณเป็นทุกข์ถ้าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะหรือคนที่เขาไม่ชอบเนี่ย คุณไม่ชอบก็อาจจะเกิดจากเหตุผลที่เขาทำบางสิ่งบางอย่างที่ คุณรู้ว่ามันคิดว่ามันไม่ใช่นะแล้วคุณก็รู้สึกเป็นทุกข์นะครับแต่จริงๆแล้ว คือทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับหรือ เป็นเงื่อนไขที่เป็นกฎหมายที่ยอมรับกันในประเทศนั้นๆเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรนะแต่ว่ามันไปผิด ความรู้สึกของคุณนะครับว่าไอ้สิ่งนั้นมันไม่ถูกมันไม่ต้องเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วคุณก็อย่าไปคาดหวังคนอื่น ว่าจะต้องพูดทำเหมือนกับคุณนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเข้าใจตัวเองด้วยว่าเรากำลังใช้ ใจเราไปตัดสินคนอื่นหรือเปล่าทำให้เรารู้สึกไม่ชอบเขาแบบนี้ถ้าในกรณีที่เราไม่ชอบเขานะแต่ว่าพูดง่ายๆคือเราจะไปคาดหวังไปตัดสินเขาโดยใช้มุมมองของเราหรือพรรคพวกของเราไม่ได้เพราะในโลกของความเป็นจริงนะบางทีเราอาจจะมีพื้นฐานที่ไม่ดีพอนะครับแล้วก็ใช้สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราคิดไปตัดสินคนอื่นคุณก็ต้องมีความรู้ที่กว้างขึ้นนะครับว่ามันผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับหรือมันไม่ถูกต้องในภาพที่ควรจะเป็นหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ใช้ตัวเองเป็นตัวตัดสินนั่นเองเพราะบางที ตัวเราอาจจะไปตัดสินหรือไปคาดหวังหรือไปคิดนะครับในสิ่งที่มันอาจจะยังไม่ใช่นะมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้ผิดอะไรแต่เราไปตีความ แบบนี้ก็คือเป็นสิ่งที่จะต้องมองนะครับว่าเราไปคาดหวังให้เขาเหมือนกับเรา โดยที่เขาทำมันก็ไม่ได้ผิดนะแบบนี้หรือเปล่าเลยทำให้เราไม่ชอบนะครับ แบบนี้ก็คือสิ่งที่เรามองก็คืออย่าไปคาดหวังอะไรกับ คนอื่นนะ อันนี้ก็คือพูดง่ายก็คือ อย่าไปบงการชีวิตคนอื่นเขานะครับ ก็จะถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะ เพราะว่าคนแต่ละคนมีความแตกต่างกันนั่นเอง อันนี้คือข้อ3นะ ฟังแล้วอาจจะงงๆนิดนึงพูดง่ายๆคืออย่าเอาใจหรือเอาจิตตัวเองไปตัดสินคนอื่นเขาอะพูดง่ายๆ เพราะว่า ในโลกของความเป็นจริงนั้นมันมีความแตกต่างกันในแต่ละบุคคลครับ แล้วแต่ละบุคคลก็อยู่ภายใต้กฎหมายที่เป็นกฎหมายของประเทศนะ ถ้าเราเอาแค่ความคิดของเราไปตัดสินเขา เรารู้สึกไม่ชอบเขาแบบนี้ ก็ไม่ถูกแล้วนะครับ หรือเราใช้แค่ความคิดของกลุ่มของคนเราไปตัดสินเขา ก็ไม่ได้ ก็ไม่เหมาะสมนะครับ พูดง่ายๆคือทำใจเป็นกลาง แล้วก็มองเห็นยอมรับความแตกต่างในแต่ละคนเท่านั้นเอง ก็จะเป็นสิ่งที่ดีนั่นเองครับ ต่อมาครับ ข้อที่4แล้ว ข้อที่4ก็คือถ้าเราเจอคนไม่ชอบก็ไม่ใช่ไปปฏิบัติไปโวยวายนะครับ หรือไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะ แบบนี้ก็ไม่ถูกแล้ว เราต้องปฏิบัติต่อเขาหรือต่อคนคนนั้นด้วยความสุภาพปกติเหมือนทุกคน เพราะบางทีคุณอาจจะรู้สึกไม่ชอบ เพราะเกิดจากอะไรบางอย่าง แต่คุณไปแสดงพฤติกรรม แสดงท่าที แสดงท่าทาง หรือไปทำอะไรที่เป็นความไม่สุภาพใส่กับเขานะ ไม่ว่าจะเป็น อวัจนภาษาก็ตามทีนะ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้จักควบคุมสภาวะของตัวเองว่าคุณกำลังไปละเมิดหรือทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือเปล่า ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นความสำคัญนะครับ ในการรับมือกับคนที่ไม่ชอบ เพราะว่าถ้ารู้สึกสิ่งที่รู้สึกไม่ดี แล้วเราไปปฏิบัติทำในสิ่งที่ไม่ดี ก็จะทำให้ เกิดข้อทะเลาะเบาะแว้งกัน เพราะว่าเราไปปฏิบัติไม่ดีนะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เหมือนกับ ทุกคนนะครับ ต้องมีความสุภาพนั่นเอง ข้อต่อมาครับ ข้อที่5 ข้อที่5 ต้องเป็นคนใจเย็นนะครับ เพราะว่าบางทีเราเจอคนที่ไม่ชอบ แล้วมีโอกาสต้องมาทำงานร่วมกัน มีโอกาสต้องมาพูดคุยกัน เราต้องใจเย็นมากกว่าเดิมนะ เพราะว่าอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง อาจจะมีปฏิกิริยาที่ไม่ดีแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใจเย็นมากขึ้นนะ แล้วก็พยายามที่จะช้าลง แล้วก็ ป้องกันการตอบโต้แบบฉับพลันด้วย เพราะจะทำให้ยิ่งโกรธยิ่งทะเลาะกันนั่นเอง วิธีการง่ายๆเลยก็คือใจเย็นกันช้าๆพิจารณานะครับ ใช้สติ ข้อนี้จะได้สำหรับคนที่มีการฝึกสมาธิรู้ตระหนักรับรู้กับเรื่องของอารมณ์ เรื่องกับการแสดงออกนะครับ ก็ถ้าฝึกสมาธิดีก็จะได้ข้อนี้ เพราะฉะนั้นทำใจให้เย็นนะครับ เขาพูดเขาแสดงท่าทีที่ไม่เหมาะสม เราก็ต้องใจเย็นๆเข้าไว้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการรับมือกับคนที่ไม่ชอบได้นั่นเอง ต่อมาครับ ข้อ6และวิธี 6 วิธีรับมือคนที่ไม่ชอบนะครับ ข้อ6 ก็คืออาจจะต้องเว้นระยะบ้างนะ เว้นให้มีช่องว่างบ้างนะครับ ถ้าเกิดใช้วิธีที่หลากหลายที่พูดถึงทั้ง5วิธีแล้วเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ามันยังไม่ work นะครับก็อาจจะต้องใช้วิธีการเว้นระยะห่างออกมาก็จะดีก็พูดง่ายๆก็คือมีระยะห่างกันให้มากขึ้นเพราะว่าจะได้ไม่มี เรื่องบาดหมางใจกันนะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีสำหรับถ้าเกิดใช้วิธี5วิธีนั้นไม่ได้แล้วก็ต้องมีระยะห่างหรือมีช่องว่างระหว่างกันเท่านั้นเองนะครับ ก็ทั้ง6วิธีเนี่ยก็จะเป็นวิธีที่ ทำให้เราสามารถที่จะรับมือกับคนที่ไม่ชอบได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะเพราะ ถ้าเราสามารถรับมือได้ดีเราก็มีความสุขนะครับก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งข้อแรกเลยก็ต้องยอมรับว่ามีคนที่เราชอบเราไม่ชอบเขาชอบเราเขาไม่ชอบเราเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นไม่ต้องทุกข์ครับแค่มีวิธีในการรับมือกับคนที่ไม่ชอบเท่านั้นเองก็จบนั่นเองครับแล้วท่านผู้ฟังมีวิธีการรับมือกับคนที่ไม่ชอบอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นั่นเองครับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ9วิธีไม่ใช่9วิธีครับ6วิธีรับมือกับคนที่ไม่ชอบนั่นเองแล้วครับ